ເອົາ ມາເບິ່ງ ບໍ່ຕາຍຈັ່ງຫຍັງ ກໍຊິຕາຍພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນ. ເບິ່ງດູພຸ້ນນະ ແມ່ຍັງບໍ່ເຫັນ. ພຸ້ນນະ.
ເນາະ.
ดึงคมนาคม ดึงการพื้นฐานเลย พื้นฐานแรกๆ เลยแหละ ก็คือจั่งเด็กน้อยนี่แหละ ตัวลุกขึ้นมา ตัวบ่แล่นก่อนนี่ ตัวคลานแล้วย่างเด้
ก็แม่นเนาะ
เออ มันต้องเฮ็ดไอ้นั่นอันนี้ก่อน อยากให้เศรษฐกิจมันดีนี่ บ่ต้องไปซื้อเรือดำน้ำดอก ดำใส่น้ำมันมีคลองอยู่
แม่น
ไปซื้อนี่ นี่เฮ็ดถนนน่ะพื้นฐานเลยนี่
คันมันเฮ็ด
ทางยังเป็นหินแห่อยู่ เจ้าสิไป พื้นฐานเนี่ย ถ้าเศรษฐกิจมันดี เจ้าของปลูกไร่ปลูกมัน ปลูกบักแตงบักโม่แม่นบ่
แม่น
ตัวต้องเอาเข้าไปเฮ็ดถมดินให้เขาดีเนี่ย บ่ต้องเอามาลาดยางลาดคอนกรีตดอก เอาพื้นฐานว่ามันเที่ยวงามได้ซื่อๆ นี่
ขอแค่เที่ยวได้แบบนี้นะ
เออ เอาหินมาเทเกรดให้มันดีๆ ถนนหนทางแล้วนี่เด้อ บัดนี้พอถนนมันดี รถอยู่ในเมืองในหยังแม่นบ่
แม่น
เขาก็ไปรับซื้อผลผลิตได้ง่ายบ่บัดนี้นี่ ส่วน
ง่ายแล้วเนาะ ไปง่ายมาง่ายเนาะ
ส่วนคนปลูกเสียออกมา เน่าหมดล่ะ
อันนี้
อันนี้เละตุ้มเป้งนั่น ผู้ใดสิเข้า มันสิไปจั่งใดจั่งใด แล้ววันนี้ดิ รถมันเที่ยวทางง่าย มันบ่เรือมันเที่ยวทางง่าย มันก็ไปเอาของออกมาได้ง่าย แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แล้วอย่าเอาบักโม่สุกจั่งซี้ ตัวเก็บแล้วมันสุกแล้ว อาทิตย์หนึ่งมันก็สุกแล้วบักโม่แม่นบ่
เออ
เน่าวันนี้นี่ ส่วนสิออกมาขายได้ ถนนดีๆ นี่ เห็นบ่ อยู่เมืองไทย อยู่พวกไอ้นครปฐม เห็นทางไปนาเขาบ่ ถนนเขามันดี แต่เศรษฐกิจมันดี คือทางสัญจรพื้นฐานเนี่ย รถลาหยังเขาเข้าไปง่าย มันก็เอาของทยอยออกไปโรงงานพร้อมส่งได้เลยจั่งซี้นะ มันก็สร้างเศรษฐกิจขึ้น
คล้ายๆ แบบว่า สมมุติว่าเศรษฐกิจมันดีเนาะ
แม่น
รถผู้รับซื้อนี่ หรือผู้รับซื้อผู้รับหยัง เขาไปซื้อถึงที่เลยเด้
เอา ก็คืออย่างตัวมีรถ เฮาเป็นเกษตรกรปลูกบักโม่ปลูกอิหยังอยู่ในป่าพุ้น ทางบ่ดีเขาไป
เขาก็บ่เข้า
เขาก็บ่เข้าแล้ว เขาสิโตนรถเขา
เออ
ได้แล้วมันได้ซื้อมาราคาถูกก็จริง แต่มาซ่อมรถเขามันคุ้มบ่ล่ะ
บ่คุ้มเลย
นั่นแหละ ใช้ที่ฮอยขีดฮอยข่วน
แต่หลุมแต่บ่อ
เออ เขา
ข้ามน้ำข้าม
เขาเลยยอมลงทุนเอาเสียน้ำมันไปจักหน่อย ไปหม่องถนนหนทางมันดี มันก็ไคกว่ากัน นี่พื้นฐาน พื้นฐานเลยเด้นี่
พื้นฐานเนาะ
ต้องเฮ็ดประมาณนั้น
แต่ว่า อันนี้เขาก็อยากให้แบบว่า ให้เอาจุดๆ นั้นไปพัฒนาแบบนี้นะ พัฒนาถนนหนทางให้มันดีขึ้น
นั่นล่ะก็คือเขาอยากให้ถ้าเจ้าอยากให้เศรษฐกิจมันดีเจ้าต้องให้เกษตรกรมี ระบบสัญจรที่มันดีตัว เป็นว่าซั่น
เหมือนคลิปเมื่อกี้นี่แหละเห็นบ่เราว่าไปอยู่
เมืองนอกนะ
เมืองนอกมา 70-80 ปี กลับมาถนนยังดีสวยงามอุดมสมบูรณ์
คือกัน อุดมสมบูรณ์ตัวน้ำท่วมเป็นแอ่งเป็นแอ่งหมดเลยนะ หว่านเขาลงหันก็อุดมสมบูรณ์ตัวได้กินแล้วตัวเขานั่นน่ะ
ถนนประเทศลาวพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ว่า เพิ่นก็เว้าเนาะ
บ่ได้ว่าเด้ก็คือยังโตมาอยู่ไทย
เออ บ่ได้ว่าเนาะ
เฮาบ่ได้ว่าเฮาบ่ได้เปรียบเทียบจังซั่นจังซี้แต่ว่า
อืม
ถ้าสภาเว้าจังซี่มันก็บ่แม่นมัน
เอ้าอันนี้ อยู่ในสภาเลยนะสิเว้านะ
นั่นล่ะก็คือจังซี่เอาตัวสิมาอยู่ไทยตัวเห็นเอาง่ายๆทางไปนากับไปสวนบ่
อืม ทางลาดยาง
ยะ นั่นล่ะ
ไปไร่ไปนาประเทศไทย
ถ้าบ่คอนกรีตก็ลาดยางเขาให้เอาผลผลิตมันออกมาส่งตลาดไวที่สุดจังซี่นะ เพราะเศรษฐกิจมันหมุนได้เงินภาษีที่เขาเก็บได้เขาก็คืนสู่เกษตรกร
อืม
เขาก็ไปเฮ็ด ขุดลอกคลองให้น้ำเจ้าบ่มีเขาก็เอาไปเฮ็ดลอกคลองบ่เจ้าก็มีน้ำปลูกแม่นบ่
แม่น
ถนนบ่ดีส่งของช้าบ่เป็นหลุมเป็นบ่อตัวเห็นบ่เขาให้คนเทศบาลไป ถมไปเฮ็ดใหม่ มันก็หมุนเศรษฐกิจจังซี่นะเอาเกษตรกรได้ เทศบาลก็ได้ประเทศก็ได้มันก็คืนมาให้เกษตรกรมันเป็นซี่แหม บ่แม่นไปฮอดไสแล้วตันอยู่หม้องหั้น ถนนอุดมสมบูรณ์
อันนี้บ่อุดมสมบูรณ์แล้ว
เห็นบ่เป็นหยังเขาจังเฮ็ดรถไฟความเร็วสูงขนของ นี่ล่ะพื้นฐานคมนาคม จังซั่นแหละ
มัน จังไวเนาะ
มันไวเอาไปซื้อสมมุติจะซื้อจีนสหรัฐนี่นะไปซื้ออยู่ไกลๆนี่ฟ้าวขนเข้าโรงงานแม่นบ่ซั่น
เออ
ยอมทุ่มอันนี้ <laughs> ยังบ่เฮ็ดหยังอยู่
อุดมสมบูรณ์เนาะ
เอาก็สมบูรณ์ตัวน้ำเป็นแอ่งเป็นแอ่ง <laughs> น้ำก็มีเนาะ
ไปมา รถเนี่ยล้มตะเพิดตะเพ้ออยู่ตามบนถนนน่ะ มันบ่เห็นถนนน่ะมันมีแต่ปูมันมีแต่น้ำค้างไว้แล้วก็
หน้าน้ำก็บ่กล้าไป หน้าแล้งก็บ่กล้าเที่ยว
หน้าแล้งนี่ขี้ฝุ่นควันกุ่ม หน้าฝนนี่
หน้าฝนต้องวัดใจ
น้ำ วัดใจ
ไปแอ่งต้องคนจากพื้นที่เท่านั้น หม้องนี้หลุมหนึ่ง
โอ้ย นี่แหละเพิ่นยังว่า บ่พัฒนาจักเทื่อนะประเทศที่ว่า พัฒนาแต่บ่พัฒนาเว้าง่ายๆนะ
กำลังพัฒนาแต่บ่พัฒนา
อืม
ก็คำว่ากำลังเนาะกำลังสิพัฒนาน่ะแม่แต่บ่พัฒนา
โอ้ เว้าซื่อๆเด้สมมุติเฮาเพิ่นเว้าแนวนี้อยู่ในสภาเพิ่นเว้าออกมาปึ๊บเนาะ เว้าออกมาปึ๊บ ถ้าแบบว่าเห็นแบบว่าเฮาลูกหลานหรือว่า หลายคนนี่อยู่ในประเทศน่ะ
เออ
บางคนก็เห็นดีบางคนก็บ่เห็นดีแบบนี้นะ บัดนี้เฮาเห็นดีแล้วเฮาเอาไปลงเพื่อให้คนอื่นได้เห็นได้เบิ่งได้ชมนำกันบัดนี้
เออ เครียดให้เฮาบ่
เครียดเด้บัดนี้
ว้าวเครียดให้ประชาธิปไตยมาแล้วเนาะ
เออ เอาเบิ่นหาก็บางทีก็เอาทัวร์มาลงเอาหยังมาลงเขาพู้นเดะ
โอ้ยแม่นดอก
เออ
มันต้อง รับฟังตัวเสียมันเป็น
เฮ็ด คือย้านแบบว่าอายขี้หน้าหรือว่าละอายแบบบ่กล้าสู้หน้าประชาชน
อาย อายว่าจะ
เฮ็ดบ่ได้
อืม
บัดพอเขาเว้าความจริงออกมาปึ๊บแล้วเฮ็ดบ่ได้บัดนี้ ก็เลยไปบางทีก็ไปตัดเน็ตตัดอิหยังของเขาบัดนี้
อ๋อยังสิไปเฮ็ด
เออ
จังซั่นไปข่มขู่เขาแหน่
แม่น
โอ้ซั่นแม่นมันสังคมคุมื้อนี้มันบ่ได้ดอกมันเป็นเขียนจดหมายคือสมัยตะกี้เด้
แม่นบ่เขาด่าบ่แม่นว่าจั่งบ่แม่นแต่ว่าเว้าประเทศแบบว่าประเทศเจ้าของนะ
อืม
ซุมื้อนี้ว่าเขาด่าตะพื้ตะพือ
มันก็เป็นตาด่าอยู่ดอก
อา ในเมืองหั้นสมมุติว่าในเมืองหั้นถนนดีแต่เจ้าบ่ไปเบิ่งว่าอยู่เขตนอกหรือว่าเขต
อืม
อื่นแบบนี้
เออ ทางเชื่อมในเมืองก็ยังได้พอได้อยู่
แม่น
แต่ออกมาจากนอกเมืองแล้วนี่ เรียบร้อย
เรียบร้อย บ่เหลือ
บ่แม่น เว้ยมันก็สิอิหยังเนาะ เขาก็เซาะเขาก็ บ่รู้นะก็สิไป มันงบ มันภาษีอยู่แล้วมันก็จั่งหมู่โตมาเฮ็ดงานในเมืองไทยนี่ตัวกลับไปมันก็เสียภาษีให้รัฐบาลอยู่แล้ว
เสีย
เออมันก็แทนที่สิเอาไปเบื้องต้นก็หน่อยหนึ่งจังซี้
ผมปีละ500พู้นเดะเสีย
พู้น เออต่อจักคนบัดทีนี้เราถามนี่
เพราะว่าปีละ500นี่คือ มีน้องผม
เออ
ไปแต่กี้มี ผู้
นั่นล่ะบ่รวมหมดอะรวมหมดอะ
ไป 1 2 3
คร่าวๆประเทศอะที่มาเฮ็ดงานน่ะ
4
นั่นแหละมันก็ประมาณนั้น
มันก็เป็นบางแบบว่าเป็นบางบ้านเดะ
อ๋อมันประมาณที่ให้บ่
เออเป็นบางเมืองเป็นบางแขวงแบบนี้
อ๋อ ที่เก็บบ่
ที่เก็บ
อืม
แต่บ่อนบ้านผมนี่เก็บ แขวงพวกผมนี่เก็บ
อืม
บางคนก็เสียบาง มันเป็นบางบ้านบางบ้านนี่ก็เสียบางบ้านนี่ก็บ่ได้เสีย
อ๋อแล้วแต่เปิงบ้าน
เออ แต่ว่าเก็บจะเก็บไปเฮ็ดซังแต่บ่ได้เห็นไปพัฒนา เออ
คือเก่าอยู่
ยังคือเก่าทางเข้าบ้านโอ้
เนาะ ก็เสียดายเนาะก็คือตัวว่านั่นแหละเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เฮ็ดสวนเฮ็ดมันอยู่นี่
อืม
ส่วนสิได้เอาออกมา มันก็บ่ไหวแหละเอาง่ายแค่ทางเชื่อม แขวงใส่หากันจังซี้มันต้องเร็วจั่งหนึ่งล่ะเดะ แม่นบ่
น้อยบ่ต้องเร็ว
เออ
ยังดี บ่แม่นแต่ว่าเขา ไปบางทีก็ไปถ่ายถนนแบบงามถนนขึ้นเวียงถนนลงปากเซลง
อันนั้นน่ะก็คือ
อัตตปือบัดนี้
คล้ายๆเบิ่งคอนเทนต์งามๆ
ถ้าไปจริงๆนะ
อืม
บุบปับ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 
บ่
รถเมล์นี่บางรถทัวร์นี่ไปจนบ่ได้
บ่แบบ
ມັນກໍແມ່ນຢູ່
ถนนบ่
ມັນເປັນຄື້ນ ແຕ່ວ່າມັນເປັນຫຼຸມເປັນບໍ່ ທາງດິນທາງລາດຢາງຄືກັນນີ້ເດ້.
อ๋อ แต่เป็นหลุมเป็นบ่
ເອີ
แต่ถ่ายขึ้นมาให้มันเป็นรูปอันนี้ซื่อ
ໄປຖ່າຍເອົາບ່ອນງາມໆມາໃຫ້ເບິ່ງ.
อ๋อ
ເອົາມາລົງ.
ເອີ
ແຕ່ບ່ອນວ່າບ່ອນຂີ້ຮ້າຍບໍ່ຖ່າຍແບບນີ້ນະ.
ເອີ
ຢ້ານທົວລົງ.
ຢ້ານຄົນບໍ່ໄປທ່ຽວ.
ບັດພໍໄປຈິງໆນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຜົມບໍ່ເຄີຍໄປນະ. ຜົມເຄີຍຂີ່ລົດນີ້ ຈາກສະຫວັນຈົນຮອດວຽງຈັນນະ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ຖະໜົນນີ້
ດີຄັກ.
ດີ
ດີແຕກເລີຍ.
ດີຈົນ
ທັງດີທັງຕັບແຕກເລີຍວ່າ.
ດີຫຼາຍ ດີຈົນວ່າສອງຮອບປ່ຽນຢາງລົດ.
ບໍ່ ຢາງກໍແຕກ ດີກໍແຕກ ຕັບກໍແຕກ.
ເອີ ໂອ້ ຕາຍ ບໍ່ໄດ້ດຣາມາເດີພີ່ນ້ອງ ຢ່າດຣາມາເດີ ເວົ້າໃຫ້ຟັງ.
ເວົ້າກໍຄືເຮົາເຫັນໃນຄລິບນັ້ນລະ
ເຮົາເຫັນເນາະ ເບິ່ງເອົານີ້ ຄວາມ ນີ້ຄືປະເທດທີ່ພັດທະນາ ເບິ່ງສ້າງຖະໜົນຫົນທາງເບິ່ງດູ ຈັກແມ່ນຈັກຊັ້ນຈັກຫຼືບ ຄືປະເທດໄທນີ້ ນີ້ປະເທດກຳລັງພັດທະນາເດ້ເນາະ.
ກຳລັງພັດທະນາ.
ກຳລັງພັດທະນາ.
ປະເທດໄທມັນເປັນປະເທດພັດທະນາ ປະເທດກຳລັງພັດທະນາ.
ກຳລັງພັດທະນາ.
ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍໄປ.
ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍໄປ. ເບິ່ງພຸ້ນ ເວົ້າບໍ່ແມ່ນຕັ້ງເວົ້າເດີພຸ້ນ ເບິ່ງຕຶກ ຄັນບ້ານເຮົານີ້ເອີ້ນນີ້ ຫ້ວຍ ຮັງນົກແອ່ນພຸ້ນແຫຼະນີ້ ຮັງນົກ.
ເປັນພັນພຸ້ນເດ້ນັ້ນ.
ຫຶ?
ມັນຈັກຫ້ອງ.
ໂອ້ ເບິ່ງເອົາພຸ້ນ ມີແຕ່ຕຶກສວຍໆງາມໆ. ເບິ່ງທາງດ່ວນພຸ້ນ ເບິ່ງເອົາພຸ້ນ ທາງດ່ວນເຂົາກໍເຮັດເປັນແບບວ່າ ເພິ່ນກໍເຮັດເປັນແບບວ່າ ແຍກລາຍທາງນີ້ເດ້ ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິເຂົ້າລວມເຂົ້າບ່ອນດຽວກັນເດ້. ມັນມີເງິນສົດແດ່ ເງິນອີຊີພາສແດ່ເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງຈັກຊ່ອງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາພຸ້ນ ປາ ພິລຶກອີ່ຫຼີ. ນີ້ຄືທາງດ່ວນປະເທດໄທ ເບິ່ງເອົາ ບໍ່ແມ່ນທາງດ່ວນປະເທດລາວເດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາເດີນີ້.
ມັນເລີຍແຍກກັນອອກໄປ.
ໂອ້ ຈັກຊ່ອງອັນນີ້
ນັບບໍ່ຕິດ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ.
ເກົ້າ.
ເສຍຊ່ອງບັດອັດຕະໂນມັດສີ່ ເສຍເງິນຫ້າ.
ເງິນສົດນີ້ຫ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັດຕະໂນມັດນີ້ສີ່ເນາະ. ໂອ້ ພວກອັດຕະໂນມັດນີ້ກໍເຂົ້າແບບສະບາຍໆ ແລ້ວປີດ ແລ້ວກໍໄປເລີຍ. ທາງພຸ້ນກໍເງິນສົດເນາະພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ
ຫັກເງິນໃນໂຕ.
ໂອ້ ເງິນສົດນະຮະ ເງິນສົດກໍຊິຊ້າແດ່ນິດໜຶ່ງ.
ແຕ່ຕຽມເງິນພໍດີກໍບໍ່ຊ້າ ໃຫ້ເຂົາທອນມັນກໍຊິຊ້າ.
บ่แดดปานใดก็พอเหลียวเห็นตึกใบหยกอยู่
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ตึกก็นั่นก็ตึกใบหยก เบิ่งตึกเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างทุกแนวอีหลี เบิ่งเอา อยากได้ทรงใดก็เขียนแบบออกมา เฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
จักโค้งจักหยัง จักเหลี่ยมจักมน
บ่แม่นว่าสิลาบเด้ คนไทยบ่ได้ลาบเด้เนาะ เว้าง่ายๆ แผ่นดินไหวตึกถล่ม บ่แม่นว่าสิหยุดสร้างหยุดอันนั้นเด้ ยังสร้างตึกขึ้นไปอีก ยังก่อขึ้นไปอีก
อันตึกถล่มน่ะมันเป็นเหตุส่วนองค์กรเขา ส่วนอันนั้นเขา
แผ่นดินไหวก็บ่ย้าน เฮ็ดได้ซะ ส่ำแผ่นดินไหวซื่อๆ เนาะ
ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ก่อน
บ่ได้สะเทือนหยังเลย นี่เบิ่งเอาตึก เอาพี่น้อง
แผ่นดินไหว
บ่าวสมหมายก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมหมายแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีครับผม